Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
หนูซื้อแกอยู่ไทยแล้ว
โอ้ย
โอเค
อ่า โอ้
สามสิบสองปี
เอาเอาสามหนู
ยี่สิบสามสามสิบสองปีแล้วขอให้
ยี่สิบสามมาสามสิบสองปีแล้ว
ขอให้เฮียอยู่กับหนูเป็นนาน ขอให้เฮีย รักหนูแบบนี้
เข้าเดิมไม่ต้องเพิ่ม เพราะว่ามันเกินแล้ว
หนูก็จะรักเฮียแบบนี้ไปเรื่อย
ผมไม่ได้ให้แหวนแน่นอน
อ่า
ให้ไปเลยให้ไปเลย
อุ้ยมันต้องมาเป็นงูใช่ไหม
พี่หนุ่มพี่รับไม่รู้หรอจริง
ไม่รู้
อะไรอ่ะ อย่าเปิดนะ อย่านะ
สร้อย
อย่าเปิด
อย่าเปิดนะ
เพราะว่าซื้อสร้อยให้หนู
อ่า เอ้ย
อย่าเปิดนะ
อ่ะเร็วๆถ้าประทับใจต้องกอด
ไหนดูสิ
ว้ายอุ้ยของจริงว่ะ
มีกำลังใจ
อ่า
อยู่ดีก็มีงู
ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง